ไปแล้วครับโดนแล้วครับ <laughs> โดนแล้วครับโดนแล้วโดนแล้ว ยี่สกครับยี่สกเห็นตัวแล้ว โอ้โห โอ้โห ตัวใหญ่มาก <laughs> ยี่สก ขอโทษ ดูโอ้โห ตัวใหญ่ตัวใหญ่ยี่สกตัวใหญ่ หลุดแล้วครับผม หลุดไปกับ สายขี้เมี่ยง <laughs> หาว่าแล้วโดนขอหันแตะ โดนแล้วครับ โดนแล้วครับ อุ้ย อุ้ยยี่สกแน่เลยไปอย่างนี้โอ้โหยี่สกครับ ไปวิวเลยยี่สกแน่นอน ยี่สกแว้น ไม่ค่อยหนักไม่ค่อยหนัก ยี่สกแว้นยี่สกแว้น มาแล้วอยู่นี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 ่มาใกล้ๆนี่ละยี่สกแว้น แว้นแต่ โอ้โหกำลังผสมอาหารเลย ยี่สกแว้น ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่แต่เร้าใจ ไม่ใหญ่นะไม่ใหญ่ ไม่ใหญ่แน่นะวิโอ้นี่ไงมาแล้วครับ วุบไม่แน่ มุดมันมุดใต้เรา ไม่ใหญ่แน่นะโอ้โหบินมาแล้วครับบินมาแล้วบินมาแล้วเย้ได้แล้วครับไม่ใหญ่จริงๆครับเล็กนิดเดียว น้อยไม่ใหญ่ฮะเล็กน้อย ตัวแรกไปเลยครับตัวแรก โดนแล้วครับโดนแล้วครับ มีไซส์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  โอ้โหกด เอ้าเฮ้ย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  มีไซส์ตัวนี้มีไซส์หนักอยู่หนักอยู่หนักอยู่ฮะหนักอยู่ <laughs> ผมลุ้นอยู่ในใจอย่างเดียวผมกลัวซักเกอร์ฮะ อะไรเห็นแล้วขาวๆเฮ้ยขาวๆเห็นขาวๆอยู่ เห็นขาวๆอยู่เห็นขาวๆอยู่อ้าวไม่สู้เว้ย คล้ายๆปลานิลโอ้โหปลานิลจริงๆด้วยครับ ปลานิลฮะปลานิล ปลานิลเนอะตอนนี้ปลานิลเห็นด้วยเห็นละเห็นละ มาแล้ว ลอยขึ้นมาแล้วครับปลานิลครับปลานิล มันเหมือนเอ๊ะ เหมือนไม่เข้าเต็มปากนะตัวเนี้ยเหมือน เขาจะเอา มันจะเอาหางเข้ามากินก็ จะหลุดแล้ว จะหลุดแล้วจะหลุดแล้ว จะหลุดแล้วโอ้หันหาว่าแล้วจะหลุดแล้วหลุดแล้วหลุดไปจริงๆด้วยโอ้โหงานนี่บอกเลย มันไม่เข้าเต็มปากมันเข้าหางเข้าหางมันนะอย่างอันน่ะ โดนแล้วครับ โดนแล้วครับ หัวใหญ่ครับหัวใหญ่ครับ โอ้โหใหญ่ตัวนี้ใหญ่ครับ เบาแล้วครับไม่ใหญ่แล้วครับเบาแล้วครับ เอาสู้อยู่ครับ โอ้บักห่าเอ้ยหาว่าแล้ว นึกว่ามาอย่างซ็อกเกอร์ โดนแล้วครับ โดนอีกแล้วครับ อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ มีวิ่งอะไรอ่ะ ยี่สก ยี่สก ยี่สกก็เปล่าเหมือนยี่สกนะ มาใกล้ๆสิมาดูสิดูหน้าหน่อย ยี่สกแต่เฮ้ย วิ่งอีนะ กินยำแรงเนาะดูเขาเนาะ ไปพุละไปพุละเอาละเอาละตื่นละเอาละตื่นละงัดไว้งัดไว้ งัดที่ตายด้วยนะนี่นะบ่รอดแน่ เดี๋ยวที่มันเสียงดัง เดี๋ยวที่มันเสียงดัง งัดอยู่ในน้ำ เดี๋ยวปลาใหญ่มันตื่นเห็นแล้ว เอาเลย เอาอุ้ยอุ้ยขึ้นน้ำอุ้ยอุ้ยงัดไว้งัดไว้งัดไว้ งัดไว้เดี๋ยวที่มันตื่น เอาเลยเอาเลย มีแหงก็สู้ไปเอาบ่เอามีแหงก็สู้ไปกันไงแล้วเอากันแข็ง คิดเฮ็ดก่อน เอาละเอาละมันซกมันซกแว่น เราจะไม่ให้มันขึ้นน้ำ เราจะมันอ่อน จูงมันเลย แล้วก็จูงมันครับ จูงมันไป จูงมันมาเอาแต่มันเยอะมันไปซ้ายไปขวา มันมาขวาไปทางซ้าย มันไปทางซ้ายไปทางขวาหันขึ้นแล้วฮะ เอาละ ไปละมันได้แน่นอนละบ่เหลือละทิ้งบ่เหลือละทิ้งบ่เหลือละหมดซิดหมดซิดทิ้งหมดซิดยังแห้งอยู่เฮ้ย ยังแห้งอยู่ยังแห้งอยู่ ตัวเต้ามันแง่งขึ้น โอ้โหจึ๊กจึ๊กจึ๊กโอ้ย เหียนว่ะ ก็จะกลับแล้วนะครับผมวันนี้ก็มาตกปลา ด้วยทุ่นตัวนี้นะครับเป็นทุ่นงาน balance body 6 มิลเอ้ย body 5 มิล <laughs> ทำเองจำไม่ได้เตือเป็น body 5 มิลยาว14 เซนนะครับผม ขายาว15 เซนนะครับส่วนหางนะครับผม <coughs> หางยาวอยู่ที่ประมาณ18 เซนนะครับเป็นหาง0 หาง1 มิลครับผมหาง1 มิลขา1 มิลนะครับผม เป็นงานสำหรับเหมาะสำหรับงานน้ำลึกๆนะครับผมชอบเพราะว่า ทุ่นที่มีความยาวของขาตั้งแต่15 เซนขึ้นไปจะเป็นทุ่นงานน้ำลึกนะครับผมเหมาะมากที่จะตกในพื้นที่ที่มีคลื่นนะครับคลื่นอ่อยๆคลื่นน้อยๆนะครับ มีลมน้อยๆเนี่ยเหมาะนะครับผมเหมาะอยู่นะครับผม วิธีผมวันนี้ผมมาตั้งตกนะครับวิธีการตั้งตกผมตกแบบ บาลานซ์นะครับเป็นบาลานซ์แตะ ตั้งอยู่ที่4ข้อสีแบบนี้นะครับมันจะมีอยู่1 2 3 4นะครับผมแดงเขียวส้มแดงเอ้ยแดงเขียวส้มเขียวนี่นะครับตั้งอยู่ตรงเขียวนี่นะครับเขียวที่2ใช้ขอ อยู่2ขอนะครับผมมีขอบนกับขอล่างนะครับขอบนกับขอล่างห่างกันอยู่ประมาณนะครับ3เท่ากับ4ข้อสีแบบนี้เลยนะครับ อย่างนี้เลยผมวัดจากข้อสีตัวนี้เลยนะครับผม ขอบนขอล่างห่างกัน4ข้อสีอย่างนี้นะครับเวลาที่เรา เซตทุ่นนะครับผมก็ชั่งทุ่นนะครับด้วยสายที่ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้ผมใช้สายเมน8 ปอนด์นะครับชิ่งหน้าก็8 ปอนด์เหมือนกันนะครับความยาวของสายนะครับผมเท่ากับนี่แหละครับนี่เท่ากับตัวทุ่นเลยเวลาผมตกปลาที่ไหนผมใช้วิธีการวัดจาก ตัวทุ่นนี่แหละทุ่นยาวขนาดไหนผมใช้สายหน้าแค่นั้นเลยแล้วก็ ส่วนต่างของตัวนั้นก็อีก4ข้อสีเนาะมี2เส้นเนาะ เวลาตั้งตกนะครับผม ก็ชั่งตะกั่วกับสายพร้อม ตัวขอเลยนะครับชั่งไว้ที่4ข้อสีนะครับ แล้วก็เวลาจะตกเราจะใช้ขอสั้นในการหาหน้าดินนะครับในการตกนะครับเวลาเรา หย่อนตัวเหยื่อลงไปเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับมันจะมีอยู่สองหมด2ขอใช่ไหมครับขอสั้นก็จะแตะอยู่กับพื้นแบบนี้นะครับส่วนขอยาวจะหน้างอๆอย่างนี้นะครับ ขอยาวนี่หน้างอเลยนะครับอาการของปลากินนะครับผมมีอยู่ทั้งหมด3ลักษณะนะครับอาการกิน การตกลักษณะแบบนี้เป็น balance ของผมนะครับผม ที่ผมใช้อยู่ประจำนะครับ อาการแรกเลยนะครับผมทุ่นจะอยู่แบบเฉยๆแบบนี้นะครับเพราะว่าปลาเข้ามาตอดเหยื่อใช่ไหมครับมันจะขยับจึ๊กๆนะครับมันจะเตือนเราก่อนนะครับจึ๊กๆเนี่ยนับในใจเลยฮะเกียร์1เกียร์2นี่เตรียมได้เลยนะครับตึกๆเลยสักแป๊บหนึ่งมันก็จะกดจึ๊บลงไปเลยนะครับผม คือข้อวิธีที่1นี่อาการที่1คือมันจะเตือนเราก่อนจึ๊กๆนะครับผมจึ๊กๆเนี่ยขยับเนี่ยโอเคเตรียมจับคันเบ็ดเราเลย จังหวะ2มันจะไปเลยให้ไม่2ก็3มันจะไปปื๊ดหายไปเลยนะครับ อาการที่2ของ ลักษณะการตกแบบนี้นะครับนะ ทุ่นจะค่อยๆซึมลงไปครับวืดถ้าไหลลงช้าๆนะไหลแบบช้าๆถึงข้อที่2นะครับผมวัดเลยครับไม่ต้องรอแล้วครับผม ข้อแรกนี่คือวัดใจอยู่นะครับผมข้อที่2วืบลงไปนี่วัดเลยครับยังไงก็เต็มปากนะครับนี่นะฮะนี่คืออาการแบบมันจะค่อยๆไหลปื๊ดลงไปนะครับผมพอมันจังหวะ2ซัดเลยครับผมต้มเดียวอยู่เลยนะครับผม อาการที่3ไม่ค่อยเจอแต่ก็เจออยู่นะครับก็คือทุ่นอยู่ดีๆนะครับอยู่ดีๆทุ่นยกขึ้นมาเหมือนงานไม้ตายครับอยู่ดีๆมันยกขึ้นมาแบบนี้ครับผม วัดเลยนะครับ เพื่อนๆดูนะครับเราตั้งอยู่4ข้อสีใช่ไหมครับถ้ามันยกมา2ข้อสีนี่มันเตือนเรานะครับแต่ถ้ามันยกขึ้นมาทั้งหมดอีก4ข้อสีรวมกันนี่ครับผมเท่าตัวของที่เราตั้งไว้นี่วัดเลยครับไม่ต้องรอให้ถึง โคนตัวหางทุ่นนะครับผม บนอยู่ที่คอบนอยู่ในไส้ไปแล้วครับผมถ้าอย่างนั้นนะครับผมนะนี่คือลักษณะของอาการตกบาลานซ์แตะแตะเฉยๆที่ผมชอบตกนะครับผมเมื่อก่อนผมตกขอเดียวนะครับหลังๆมาก็เริ่มตกเป็น2ขอขอที่ใช้เป็นขอเบอร์1นะครับขอเล็กๆสายก็เล็กๆนะ8 ปอนด์นะ ผลงานวันนี้ก็ได้ปลายี่สกนะครับผม ได้ปลายี่สกทั้งหมด2ตัวนะครับผม ผลงานวันนี้โอ้โหปลาขึ้นเยอะมากเลยวันนี้ ปลาขึ้นน้ำนะไม่ได้ขึ้นใน นี่ครับยี่สกไซส์กิโลไม่กิโลละไม่กิโลละ2 กิโลแหละเนี่ยอยู่ประมาณ2ตัวแล้วก็มีตะเพียนตัวหนึ่งกระมังตัวหนึ่ง ปลานิลหลุดตรงนี้เนาะ <laughs> หลุด แล้วก็ยี่สกใหญ่ก็ไปหลุดตรงนู้นผมไปซื้อฝาย ฟลูออโรคาร์บอนอะไรมาไม่รู้ 100% ขาด 100% เขาบอกว่า 100% นะผมบอกเลยขาด 100% สายฟลูออโรคาร์บอน ม้วนหนึ่งมี20 เมตรราคา85 บาท 100% ขาดแน่นอน อ่ะโอเคนะครับผมทุ่นที่ผมทำขายนี่แหละที่ผมบอกนะครับผมงานน้ำลึกงานบาลานซ์5 มิลจ้าโอเควันนี้ก็แค่นี้ละกันเนาะเดี๋ยวทริปหน้ามา test ทุ่นกันใหม่สวัสดีครับขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมด้วยนะครับ เก็บของกะ ล้อเหมือนเดี๋ยวเมียดานะเมียโทรมานะมึงเป็นเรื่องเลยนะหัว <laughs> เก็บตอนนี้ยังตัน <laughs> เก็บช้ากว่านี้เดี๋ยวมีเรื่อง โอ้6 โมงปุ๊บมันโทรมาเลยจะปิ๊กบ้านก็แบบปิ๊ก ปิ๊กปิ๊กไปนอนบ่อป่ามึงเลยกะ <laughs> โอ้ยหัวใจมันเต๊ะ ตอนไปขอกับเจ้ามาขอโอ้ยเห็นดูแง่